อ่าสวัสดีครับเจอกับผมคอลเดอร์นะครับ ในเกม Assassin's Creed Syndicate นะครับ อ่าขออนุญาต เออผมตัวอะไรวะ นะมันขายอะไรอ่ะเดี๋ยวดูดู ขายอะไรวะ อืม โอเคนั้นเดี๋ยวเรามาหาภารกิจกันเลยแล้วกันเดี๋ยวดูที่หน้าฐานนี้ว่ามีอะไรบ้าง เอ่อเท่าที่มีรู้สึกจะมีกระดาษใช่ไหม เอ่อเรียกกันไปตรงนี้ดีกว่าเรียกสาม โอเค ไหนวะอ๋อตรงนู้นโอเค ไปแล้วตอนนี้เราเล่นตัวผู้ชายครับ สลับไปมาครับ คือมันเล่นสองตัวได้ครับมันอัพ skill ต่างคนสายได้สบายเลยผมเพิ่งรู้ว่า เห็นเป้าหมายเราอยู่ข้างหน้าเฮ้ย เดี๋ยวเราต้องสแกนก่อนนะ อืมโอเคครับ เดี๋ยวเราเราพุ่งข้างบนนี้ดีกว่า เดี๋ยวขึ้นตรงนี้ได้ครับ อ่าเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ อ่าให้คี โอ้หัวหน้าเจ็ดคนอ่ะให้คีหัวหน้าหนึ่งคนนี้ เจอหัวหน้าแล้วฮะ เนี่ยแล้วก็นอกนั้นก็คีน้องให้หมดเลย ได้ได้ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวสแกนหนึ่งครับตรงนี้อะไรวะเนี่ย มีลูกลายด้วย โอเคตรงนั้นรู้สึกจะมีบนด้วยเขียน ไม่ตรงนี้มีกระดาษครับเป็นเขียน โอเคเดี๋ยวอาจจะกินนี้ก่อนก็ได้นะ ไม่น่ากินง่ายกว่าลงเลยแล้วกันเริ่ม ว้า เรียบร้อยผมพูดกันครับ มามาโอเคครับเริ่มภารกิจครับ ชิบชิบ อ่า เราอาจต้องล่อมัน ค่อยๆล่อกันครับเพราะว่า ว่า เดี๋ยวก่อน ไปตำรวจยาวไปครับตำรวจเนี่ยบนตีนที่หาย อ่านี่นี่มีของเขาเนี่ยเขาเนี่ยกัน แต่ว่ากล่องเออ อ๋อกล่องเบอร์ครับ อันนี้ เราจะใช้ดูเดี๋ยวนะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวที่เจออ๋อ นี่ มันมันให้ทำนี้ เราขอไปใกล้ๆเพื่อถือขึ้นไปเฮ้ยเดี๋ยวมีคนเห็นมีคน เชื่อเชื่อแล้ว ต่อก่อนก่อนก่อน ไม่ได้ใช้ระบบเอาล่วงแล้วล่วงแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว ลอยตัวนี้มาข้างกันแล้วกัน เอ้ยไม่เห็น จัดการเลยแล้วกัน นี่นี่พวกจะรู้ตัวก่อนไม่น่ารู้อ่ะ ไม่เห็น เฮ้ยอย่าคิดเดี๋ยวความลับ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  ลับดิอ้วน โอเคนะเดี๋ยว ใช้นี่ดีกว่าใช้ระเบิดระเบิด แต่ถือไม่ใช่นะเดี๋ยวมันจุดระเบิดแล้วยังไม่ ไม่วิ่งไปอันตรายที่เห็น โอเค นะฮะวิธีใช้ระเบิดนะฮะ ให้กด E ค้างแล้วมันจะจุดระเบิดนะ แล้วก็ถือครับ นี่ครับแล้วเราก็เลยครับ เล็งดิแล้วก็ปาครับอ้ว คือเออนั่นแหละฮะเป็นเป็นกูเลยฮะ คือพอปลาติดมันจะระเบิดนะ อันนี้คือสารที่ใช้ อาร์ พี จี เดี๋ยวนะจะไม่กัน มีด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  ชุบเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวระเบิดไม่ใช้ก็ได้นะแต่ไม่เป็นเพราะว่ามีกล่อง เดี๋ยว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  เดี๋ยวเราล่อตรงนั้นดีกว่า เนี่ย เราล่อตรงนี้ ใกล้ๆ ถือป้าถือป้า ไม่ถือวะ ผมตามเรียบร้อยแล้วเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว นี่จุ๊บโอ้ไอตัวนี้ไอตัวนี้จะเป็นแบบปามีดเหรอ ครับ อ่าฆ่าเขาอะ ไอ้พวกเราเดี๋ยวออกไปช่วยพวกก่อน เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวพวกเราตาย อ่า โหไอ้โล้นนี่เก่งว่ะ ฆ่าตายหมดเลย โอ้สบายสบาย แค่ ภารกิจนี้ง่ายครับเพราะมันเป็นภารกิจเวลสามเนี่ย เราทำภารกิจเราก็ต้องดูที่เวลด้วยครับเพราะว่าถ้าถ้าเวลมันเยอะเนี่ยก็ตัวมันก็จะเก่งขึ้นตามลำดับไป อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอเพิ่มเก็บของแถวนี้ก่อนให้ติดเป็นของ ของของอยู่ไหนต่อ เดี๋ยว ก็ไอ้โล้นนะฮะไอ้โล้นเก่ง โล้นน่าจะไปไว้ใช้ในทีมด้วยใช่ มีติดกล่องอยู่ ถ้าข้อที่หนึ่งให้เอาแนะนำไอ้โล้นเอาไอ้โล้น โล้นตามไม่หลัง กล่องอยู่ด้านบนโอ้อยู่บนเป็นบ้านไป โอเคถอยถอยถอย ไหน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  คือจะต้องขึ้นอีกชั้นหนึ่ง โอเคกับนี้ นี่ครับ เดี๋ยวเปิดนะ ไว้ ไม่ได้ละเนี่ย จะได้หนังสัตว์มาด้วยนะ เอาไว้ทำอะไรเขาก็เอาไว้อ่าว่า สร้างครับเป็นการคราฟชุดภาคนี้จะมีการคราฟชุด แต่ถือว่าแตกต่างทุกอย่างตรงนี้มีจดหมายครับ สัญลักษณ์เลขสองสองตัวแล้วคือจดหมาย ขึ้น จดหมายจดหมายจดหมายอยู่ไหนอยู่ไหนวะอ๋อเออ อยู่ข้างบนฟ้า อ๋ออยู่นู่นอยู่นู่นโอ้ โอเคอยู่นี่ครับเห็นไหมแสงไฟไม่เห็นตา เฮ้ยไม่ได้อืม เดี๋ยวเราต้องเริ่มจากหลังคานี้ เริ่มจากหลังคานี้ เฮ้ยถึงว่าไม่ถึง อืม เอาละ อือหือ การเกิดจุดนั้นได้เสียขนาดนี้ อือหือ นี่กระโดดนะกระโดดกระโดดกระโดดนะ น่าจะได้นะกระโดดกระโดดเฮ้ยนี่เออโอ้โหไม่ได้ไหน จับไว้เออที่เราอยู่ได้ โอเคจ้ะ มาแล้วขอดูภารกิจก่อนนะครับว่าจะแจ้งเป็นอะไรบ้าง ใกล้นี้ก็จะมีภารกิจอะไรเอ่ย นี่ครับ เริ่มสี่อ่าโอเค ถ้าหรือว่าเราจะไปเปิดแมปก่อนดีเผื่อจะได้เห็นภารกิจรอบๆอืม เดี๋ยวเราไปอันนี้ก่อนเลยกันนะเรื่องสี่เลย จะไม่ยากเท่าไหร่โอเคเราชับย้ายเลยครับเร็วสุดครับ ไม่ต้องไปเดินข้างล่างให้เสียงตีน ทางนี้บ้านมันจะค่อนข้างจะเรียกว่าห่างกันเพราะว่าเริ่มถึงตัวเมืองครับ จะมีพื้นที่บ้าน มันจะไม่ติดกันเพราะฉะนั้นเราจะไปติดกันไม่ได้ ต้องทำมันไว้ ข้างหน้ามีจดหมายสองรายการ เออ เออเจอตรงนั้นก่อน ข้างนี้มีจดหมายข้างบนเนี่ย ภาพนี้ดีนะครับเพราะว่าถ้าเป็นภาพประกอบมีจดหมายไม่จะปีหายปีหนีไม่จะปี มีมาเก็บจดปีนี้ แหม ที่อยู่ตรงต้นไม้นั่นน่ะ น่ะตรงนั้นตรงนั้นเฮ้ยตรงนี้อยู่ที่ไหนจะตรงไหนเนี่ย ขึ้นมาขึ้นมา เดี๋ยวเดี๋ยวเขาบอกว่าต้นไม้ ข้างหน้าต้นไม้น่ะต้นไม้ เฮ้ย เดี๋ยวเราขึ้นมาดีกว่า อยู่ต้นไม้ ไม่ได้อันนี้ มันใหญ่อยู่เลยไม่ได้ เขาใหญ่ใส่ต้นไม้ได้ป่าวะ ถ้าได้นี่โคตรเจ๋ง แล้วครับ กระโดดแม่งเลยนะโดดแม่งเลยกระโดดไปเลย ถ้ามีปีนต้นไม้ไม่ได้ หรือว่าต้องเป็นที่สองต้องเป็นที่ที่สวยจะปีนต้นไม้เป็น เกิดเราจะปีนต้นไม้ได้ลองดู ได้ที่ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเล่นหน่อยนั่นเล็งเล็ง ได้ดิมันต้องได้ เฮ้ยไม่ใช่ขนาดครับ เอ่อปกติตอนนี้น่าจะเป็น เอามาแบบมีชีวิต ที่จัดมาแบบมีชีวิต แต่จะได้บทนักนะแต่แบบตายก็ได้ปล่อยเอากฎหมายคือเกิดแล้ว เออคือมีตำรวจที่แบบงั้นก็มีพวกระบบ ต้องเตรียมการก่อนนะฮะตอนนี้มีต้องรถมาอะไรอยู่นี่ใช่ ก็ไม่เข้าใจนะโอเคแต่พวกเขาเดิน มาเดี๋ยว โอ้มีที่เราฆ่ามา ตรงนี้หนึ่งที่นะฮะ ที่เราต้องเจอตำรวจแล้วมั้ง อืมไอ้เรื่องคนนั้นเกิดอะไร เฮ้ย ไม่มีคนเห็น อืม มาคนนั้น เฮ้ย เฮ้ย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 อืมหาตำรวจเห็นจนได้เห็นอ้าวโดนยิงเลย ไม่ได้ตำรวจเรื่องของอือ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  โอ้ยเฮ้ยใครยิงมา อืมอืมเรียบร้อยเสียแต่เราจะไปฆ่ายามมันไม่มียามอยู่เสีย เรียบร้อยครับเสียเรียบร้อย ต่อไปนะไอ้นั้น โอเค เดี๋ยวเราไปไปทางนี้ก่อน เออฆ่าตัวนี้ก่อนแล้วกัน ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บเกือบไม่ใช่ก่อน เราทำรวดเร็วครับเราเป็นเราเป็นที่เราต้องทำให้ว่องไวครับ เราเล็งครับเราเล็งครับ เอาแล้วเอาแล้ว แต่ต้องรอไอ้ตัวนั้นนะหายไป ชิบมาเรียบร้อยครับกระโดดครับตายครับ เดี๋ยวต่อไปไหนไอ้หัวหน้าไปไหนเนาะ คือหัวหน้าจะหนีไปแล้วมั้งใช่ไหม การประทานมีหัวหน้าหนีเลย ขอเราต้องออกจากนอกพื้นที่ก่อนเพื่อให้หัวหน้ากลับมาก็คือถ้าจิตมันดีนั่นโอเคเอาไปไป เอาไปไป ให้จิตมันเรียนแล้วข้างบนมีกระดาษด้วยปะ มีกระดาษก็ต้องเก็บสิจ๊ะ ฮึบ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  ที่โดนโดดเลยโอ้ โหเลยเนาะ แล้วกินอะไรช่างมัน อะไรกันทำอะไรไม่ได้ ลอง ฮึบ โอเคด้านเด็กนี่เลย นี่ปกติที่เราเริ่มเมื่อกี้เลยน้อยตอนแรก ไม่ทำอะไรเข้าไปร้านเหล้า บอก เข้าไปร้านเหล้าทำอะไร โอเคโอเคอันนี้ก็ ภารกิจการช่างมันไอ้หัวหน้าแม่งแตกตื่นไปแล้ว ลูกน้องเขาไม่ได้ยินแล้วนะ อ่าว่าปั๊บเร่งเร่งเร่งเวลาเร่งเวลา โอ้
The aura of death surrounds thee both. Get thee behind me!
มันบอกให้สองพี่น้องคนนี้ต้องตาย
Alas, these days stupidity is all too prevalent. You know, I never asked your names when we last met.
I'm Evie Fry, and this is my brother Jacob.
เป็นการแนะนำตัว นะครับ
Tell me, do you believe in ghosts?
Not particularly.
Yes.
คิดว่าเป็นผี
I'm skeptical myself.
อ๋อคิดว่าสองคนนี้ตายไปแล้ว
Here we are, in the world's most advanced city. Yet its citizens are so enthralled to the supernatural, they leave themselves vulnerable to charlatans.
มาทำอะไรที่เมือง นี้
Which is why I joined the Ghost Club.
หมอยินดีต้อนรับ
The first society in the world to look systematically at the phenomenon.
แอนขับโค้ด
Because truth, like a spirit, must be cajoled before it will reveal itself.
อืม มันช่างปวดหัวจริงๆเล่น
Will you join us?
Sounds absolutely ridiculous. Why not?
It does sound intriguing.
ชวนให้เข้าขับผีอะไรทั้งอย่างเลย
Splendid.
แหละ
I have your first case.
อืม น่าจะเป็นเรื่องตักอะไรสักอย่าง
There's been some disturbing reports of a series of assaults in Lambeth.
ไม่ทำอะไรนะเช่น
People claim they're being attacked by an age-old demon, Spring-Heeled Jack.
โอ้ พวกนั้น ฆ่าละ เฮ้ย ไอจุดเขียวเหรอเมื่อกี้มีคนฆ่ากันอยู่ตรงนั้นน่ะ ไอ้ไม่ฆ่าพวกแต่ว่า ฆ่าที่มันไม่มีที่เคลียร์ยืนแล้ว อันนี้ตำรวจ โอเคเดี๋ยวเราไปจุดเขียวนี่ก่อนแล้วกันภารกิจของเรา เดี๋ยวมีประกาศอะไรนี้ดูกัน อันนี้ โอเคโอเคโอเคครับเข้ามาในนี้ กันนะสวัสดีครับซื้อของหน่อยครับดีมาก เดี๋ยวเอาวุธที่พร้อมก่อนครับก่อนที่เราจะไปรบ อันนี้ภารกิจนะมันจะได้ไม่สองเรือครับปึ๊บมาขึ้นไปข้างบนนี้มาดูครับ อยู่ที่สูงเราจะได้เปรียบ เดี๋ยวเราไม่รู้ว่าจะหาอะไรนะ ที่มาจุดนี้เราสแกนก่อนเลย เออ ยังไม่เจอยังไม่เห็นอะไรเลย น่าจะเป็นอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้แน่ๆนั่นไง มีคนเจอผีเหรอ มา เรื่องนี้เรียนไม่ยุ่งเลย เดี๋ยวลืมมาช่วยจ้ะ โอเคลืมมาช่วยแล้ว เจอผีแล้วจ้ะ มาเดี๋ยวพี่รันให้
It was horrible. Glowing eyes,
เมื่อกี้เห็นอะไร จ้ะ
huge claws, and his laugh.
เห็นวิญญาณเหรอ
Luckily, he was frightened away by some passers-by. Somebody has to do something before he attacks another.
มันโจมตีใครไหน เดี๋ยว โอเค เสียงอะไรเมื่อกี้วะ มันไม่น่าใช่ผีเมื่อกี้น่าจะเป็น อาจจะเป็นตะกี้ผมเองก็ได้นะ เพราะว่าเมื่อกี้ได้ยินเสียงมันมีการ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนแล้วกัน เดี๋ยวเราจะเจออะไร เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปไหนไม่เจอ น่าจะกำลังไล่ตาม คงจะเป็นคนผมหูผมแน่ เชื่อเป็นผีอ่ะ มันน้ำมันเดี๋ยวดูช่วย ให้คิดอ่ะมันจะไม่ยุ่ง เจอครับเพื่อคนเจอเจอ เจอเราคุยกับคำเพื่อนกัน เจอของ เจอของต้องแวะครับเราอย่า เดี๋ยวรอครับเจอ งั้น ข้างบนนั้นมีกล่องมันอะไรเจอแล้ว ไม่ใช่ปะ ไม่ผีปะ ไม่ผีปะ นั่นไหนใช่ใช่เลยตัวแดง ใช่ใช่เลย ใช่เลย นี่เนี่ยใช่เลยเนี่ยนี่ไงไอ้ผีไม่ใช่ผีเนี่ยบ้าแล้วมันเป็นนักฆ่า มันเป็นนักฆ่า มันเป็นนักฆ่าเราต้องฆ่า ต้องการปลอดภัยคนนี้ มึงเป็นใครบอกชื่อมาเดี๋ยวนี้ มึงไม่ยอมบอกชื่อเหรอฮะ บอกชื่อมาสิ ฮึฮึ ไม่ยอมบอกชื่อใช่ไหมฮะ นี่ จะหนีไปไหนอุ้ยอุ้ยโอ้โห รุนแรงแค่ไหนมึง อืม โอ้ยมึนละกู ยังไงยังตามมาอยู่ โอเคตามตามเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนตาม ตามไม่เสร็จนะครับ มันไม่มีเวลาให้เราอ่ะ มันมันไม่อยู่นะ เดี๋ยวเราไม่แบบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันไม่มีเวลาให้เราเฮ้ย ถ้ามีเวลาผมก็วิ่งมาแล้ว โอเค น่าอยู่ข้างบนวะ พวกนี้ต้องหลบอยู่ข้างบนแน่ๆโอเคกล่องดนตรี กล่องของผี วัว ใช่ไหมไม่ใช่เลยของเออเป็นผ้า เรียบร้อยเอ้ยเมื่อกี้เจอกล่องแล้วเจอกล่อง เจอกล่องที่เราตามหา ช่วงนี้เราไม่ตามหาผีเราตามหากล่อง เรียบร้อยโอเค มามามาหาผีต่อหาผีต่อผีแล้วอยู่ข้างบนเนาะ ไม่ผิดนะ โอเคครับ ก็สแกนหา อยู่ไหน อยู่ไหน เราต้องมาลงข้างล่างเหรอจ๊ะ ได้ เราอยู่ตรงนี้แล้ว
I have you now.
มาดูรอยเท้าดูรอยเท้า มันรู้ว่าแกอยู่ไหน ออกมาเดี๋ยวนี้ ไม่ตีแล้ว นี่ ตามมันไปครับ โอเคตรงนี้เหรอ ได้ได้ เดี๋ยวต่อโอเคเจอแล้ว นี่นะ
Claw marks on the walls.
โอ้ทำกำแพงเป็นรอยขนาดนี้เลย ขึ้นไปบนกำแพงนี่ไง เราขึ้นขึ้นไปบนกำแพง มันรอยกันเด่นเลย อันน่ะอันน่ะ เอ๊ะน่า ได้กระดาษ ไหนไหนต่ออ่าลงข้างล่าง เดี๋ยว นี่ ไม่รู้เราเจอกล่องเปิดกล่อง อ่ามันอาจอยู่ในกล่องก็ได้ใครจะรู้ โอเค นั่นไงน่าจะตัวนี้แหละ ฆ่าแม่งเลยไอ้ไม่รู้ กินหัวเดง
I have you now.
อืมมันมีรอยเท้ามันอยู่ ไหนไปไหน ผลกำแพงแล้วก็วิ่งลงมาข้างล่าง มันต้องลากมันต้องลากเราไปหาต้นไม้สักอย่างนึง ถ้าเราไม่ผิด ปีนบุมบัม นี่ เข้าไปในรังนี้ วะ มันเข้าไปในนี้ ข้างบนเหรอ อยู่ไหนอยู่ไหน ที่เราทำมันรู้สึกอะไร น่าจะอยู่ที่ กลัวเลย ทำไมตรงนี้เปิดตรงนี้ อ๋อนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วนี่เจอ นี่เจออะไร ครับ
Out of the way warehouse,
มันจะเดินไปไหน
lots of guards, masked lunatic inside.
ผียังไม่มีรอยเท้ามัน
This is the bloody life.
หรอกมันอยู่ในบ้านนี่แหละ ไม่ได้เจออะไรจริง โอ้โหตีนบึ้มเลยเพราะว่าแล้วมันต้องพากูหาตีน กลัวเลย นี่ไงตีนบึ้มบัม อู้ กูได้เนี่ย อ่าเจอเจอแล้ว รู้สึกเหมือนจะน่าจะ มีคนมาเดี๋ยวเดี๋ยวขอจัดการก่อน อุ้ย จัดการแม่งเลย โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โห อุ้ยอุ้ย ระเบิดควันก่อนแล้วกันหนีก่อนเลยกู มันมันลงมาใต้ดินโดดไปดิ ลงมาใต้ดินลงลงลง ลงลง เออ โอ้โห มันจะมาบ่วะ เฮ้ยมันมาว่ะเฮ้ยมาว่ะ เฮ้ย มันไม่ลงนะ เดี๋ยวโอ้โหข้างล่างนี่ก็บึมบัมกันนะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว ยิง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  ยิงอุ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยเกือบตาย เฮ้ยอะไรอ่ะ โดนเนี้ยระเบิดแก๊สนี่ อืม มีตลกมากใช่ไหมฮะปากแม่งเลย ขโมยของก่อน มีอะไรให้เก็บไหม เฮ้ยอะไรอ่ะอะไรสัญญาณเตือน มามา มาคิดว่ามันเก่งนะฮะ นะแบบเก่งมากเหรอฮะอืมอืม อืมอืมอืม อืมเก่งนะอุ้ยอีกแล้ว อะไรวะเฮ้ย อุ้ย โอ้อะไรวะ โอ้ยโอ้ย อ๋อข้างหลังควันพิษเหมือนกัน กูอยู่ข้างหลังนี้ อืม อ้าวหายไปไหนวะ เฮ้ย เฮ้ยไม่หายได้เหรอ เชี่ย กูเจอแล้วสิใช่ไหม เออคือ โอ้ใช่ จากไหนเนี่ย เฮ้ยนี่ไงชุดมัน อืม เฮ้ยบอกว่าเป็นผีโอ้ ดูสัมผัสได้เลย เออ แต่ว่า ไม่มีอะไรที่น่ากลัวเท่ากับตีนข้างบน ฮึบ ฮึบฮึบ อืม มีมันไปนี้ เดี๋ยวฆ่าตัวนี้กันดีกว่า อืมเรียบร้อย มันยังไม่มีอีกอ่ะ ไอ้ข้างบนมีกล่อง ข้างบนก่อน ไม่มีอะไรเฮ้ยนี่หนัง อืมไม่มีอะไรน่าจะเป็นรังคุก รังระเบิด ไอ้นี่บอกมึงนอนอยู่เนี่ย หืมใส่ว่า นี่นะนี่ เนี่ยเจอตีนดิเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอาตีนมัน อืมต้องเหยียบมันก็ทำ อ่า ปึ๊บ เออ ก็ เดี๋ยว หาที่หลบก่อนตอนนี้ตีนเยอะ ปึ๊บ โอ้ อืม โอเคครับว่า ตอนนี้ขอจบแค่นี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ